อ่ะสวัสดีครับกับผม Winzy มูรานะครับกลับมาอยู่กันด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับสกิลสุดท้ายแล้วสำหรับฮีโร่ใหม่นะครับเป็นสกิล Resurrection นะครับก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับสกิลนี้ดีนะครับเพราะว่าคงอาจจะเห็นในเกมอื่นนะครับแต่นี่ยังอยู่ในเกม HoN นะครับผมมาดูกันเลยครับว่าสกิลนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับคือมันสามารถชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำให้เพื่อนร่วมทีมเราตายก่อน นะครับ นี่ตาย
The creatures of the corruption
ตาย นะครับ
will find themselves ensnared in roots and vines.
เนี่ยตายเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นหลุมศพนะครับ พอกลายเป็น หลุมศพเสร็จปุ๊บนี่เราก็ใช้สกิลนะครับ สกิลนี้มันสามารถไล่ได้ตรงไหนของแผนที่ก็ได้นะเพราะแรงเป็น global เห็นไหมฮะ นี่ไล่ไป
Will you accept my proposal?
ปุ๊บแล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับนะพอไล่เสร็จปุ๊บจะมีเวลาให้เรากดนะครับ ว่าเราจะกดเลือกเกิดหรือเราจะไม่เลือกเกิดถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ดีเราก็เลือกไม่เกิดนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเกิดมาอาจจะโดนลุมอยู่ตรงนั้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดเสร็จปุ๊บเลือก
Will you accept my proposal?
เกิดปั๊บ
Rise again, mortal!
เราก็จะโผล่มา
Bring defenders to the surface.
ที่สกิล เลเวล3นะครับของ Resurrection เนี่ยเลือดจะเต็ม mana จะเต็มนะครับแล้วก็คำอธิบายตามนี้นะครับเลเวลแรกคือจะลดหลั่นลงมานะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเติมจนเต็มจนรวมไปถึงระยะเวลาไล่ด้วย นะครับระยะเวลาไล่มันจะลดลงด้วยนะครับ เนี่ย แล้วก็ชุบเพื่อนมา เกิดมาเมื่อกี้ตายไปเกิดมาสังเกตว่าหลุมศพที่ก่อนจะเกิดเนี่ยมันจะเป็นไปตามอวตารที่เราเลือกนะ ถ้าเป็นอวตารร่างธรรมดาก็จะเป็นหลุมศพแบบใน teaser ที่เห็นละ นี่แต่ยังมีข้อควรระวังอยู่นะครับเพราะว่าหลุมศพเนี่ยมันสามารถตีได้โดยฝั่งตรงข้ามนะครับนะครับหรือว่าศัตรูเนี่ยแค่3ฮิตเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น
The dead no longer see the end of war.
ให้แม่งตายกรอบ ตายซะ
Off to war the boys go,
ตายซะ
and it's up to me to clean up the mess.
นะครับแล้วเราก็หลายคนถามว่าทำไมถึงเรียกอารูน่ามานะครับในการ test ต่างๆเพราะสังเกตไหมครับว่าอารูน่ามันอยู่บนสุดฮะ นี่
What is it you want from me?
อย่าไปยิงอย่างอื่นสินี่ดูครับ เนี่ย
Help me take back this land.
มันสามารถตีได้3 ที
You give me no choice.
1 2 3 แตกแล้ว นะครับและปัญหาหนักกว่านั้นคือถ้าเกิดเรากำลังไล่อยู่ครับเนี่ยเรากำลังไล่อยู่ปุ๊บ
Will you accept my proposal?
อารูน่า มาตี ปุ๊บ แล้วเราเลือกเกิดไม่ทัน
Arise again, mortal!
เพื่อนเราก็จะเสีย cooldown เนี่ย
Will find themselves ensnared in roots and vines.
อันนี้อาจจะยังเห็นไม่ชัดเดี๋ยวขออีกรอบนึง
This seems familiar.
หยุดตีกันอารูน่า ตายไปกัน เราลองที่ เดี๋ยว ขอเป็นเลเวล6จะได้ไล่นานๆหน่อย นะครับกด refresh ออกแล้ว เนี่ยระหว่างที่เราไล่นะ ครับขอขยับจอ ปึ๊บ แล้วอารูน่าตี
Will you accept my proposal?
ปึ๊บ เนี่ยแม้ว่าจะไล่เสร็จแล้วนะครับถ้าหลุมศพแตกเราก็ไม่สามารถเรียกเกิดได้และตัวเราก็จะเสีย
My wife,
cooldown ด้วย ต้องระวังตรงนี้ใน team fight นะครับการที่จะเรียกเกิดให้เพื่อนนะต้องอยู่ในสถานะแบบ
I.
ต้องกันหลุมศพให้ได้ว่าง่ายๆนะครับ skill มันก็ใช้ไม่ยากหรอกแต่สถานการณ์มันต้องดี
Sorrow. You do not know true sorrow.
นะ ก็จบรีวิวฮีโร่ใหม่ทั้ง4 skill แต่เพียงเท่านี้ครับขอให้สนุกสนานกับการเล่นฮีโร่ใหม่ครับในสัปดาห์หน้าที่กำลังจะอัพ patch นะครับผมสวัสดีครับ